มีเสียงจากชาวบ้านที่นนทบุรีนะครับฝากตำรวจในพื้นที่ช่วยดูแลหน่อยเพราะว่าก่อนหน้านี้ตั้งแต่น้ำยังไม่ท่วมมีขโมยมาขึ้นบ้านนะครับแล้วบ้านในซอยเนี่ยโดนไปทั้งหมด4หลังตอนนั้นน้ำไม่ท่วมตอนนี้น้ำท่วมแล้วน้ำเนี่ยมันอยู่แล้วแต่ว่าคนร้ายยังจับไม่ได้เลยอ่ะเพราะฉะนั้นยิ่งน้ำท่วมแบบนี้ชาวบ้านก็ยิ่งไม่กล้าที่จะย้ายออกจากบ้านเพราะกลัว
ใส่ไม้อยู่นะ ที่มุดก็เนี่ยครับ คือประตูปิดอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
ไอ้โจรคนเดิมเนี่ยมันจะมาขึ้นบ้านหรือเปล่านะครับ
เนี่ยประตูปิดอยู่อย่างนี้
ก็เจ้าของบ้านครับชื่อว่าคุณวิภาสกับคุณนพรัตน์เนี่ยเขาร้องมาบ้านอยู่ในซอยนนทบุรี
มันก็จะ คือเปิดอย่างนี้แล้วก็
15 แล้วคนร้ายอ่ะ
ก้มแล้วก็คลานเข้าไปข้างใน
มาขโมยของตั้งแต่ 21 กรกฎาคมไปแจ้งความไว้ที่สภ.รัตนาธิเบศร์แล้วปรากฏว่าตำรวจยังตามจับไม่ได้เลยแล้ว
ตรงนี้ครับ จะมีปั๊มน้ำก่อน ปั๊มน้ำจะวางอยู่ตรงนี้แถวนี้
ชี้เป้าด้วยนะเจ้าของบ้านก็บอกว่ามีชายต้องสงสัยเป็นคนในซอยเดียวกันพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดลักเล็กขโมยน้อยนะครับแล้ววงจรปิดเนี่ยก็จะเห็นภาพมาแบบเนี้ย
นะฮะ
ไอตอนที่เดินมาเนี่ย ไม่เท่าไหร่แต่มันมีตอนขาไปอ่ะมันคลานอ่ะคือมันเหมือนกับว่ารู้มุมกล้องนี่คุณผู้ชมดูนะคือคลานแบบนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะถ้ามาโดยเจตนาบริสุทธิ์เนี่ยมันต้องไม่มาแบบนี้มันต้องมาอย่างสง่าผ่าเผยแต่พอมันก้มๆคลานๆแบบนี้เนี่ยแสดงว่ามีพิรุธนะครับมีทั้งขาเข้ามีทั้งขาออกเลยทีนี้เนี่ยนี่ขาออกไปแบบนี้
ครับ โอ้โฮ โอ้โฮ
เป็นใครใครก็รู้สึกว่าแปลกหรือยังไงทำไมถึงต้องมาแบบท่าแบบนี้
ครับ อืม
ทีนี้เจ้าของบ้านเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเอาวงจรปิดนี้เนี่ยไปให้ตำรวจแล้วผ่านไปก็หลายเดือนแล้วแต่ตำรวจไม่เคยมาให้เห็นหน้าแม้แต่ครั้งเดียว หรือมาตอนเขาไม่เห็นก็ไม่รู้นะแต่ถ้ามาแล้วต้องบอกนะครับแล้วคือตอนนี้กลายเป็นว่าพอตำรวจไม่มาเนี่ยก็ไม่มีใครกล้าออกจากบ้านเพราะว่า ทรัพย์สินที่คนร้ายมันมาขโมยไปเนี่ยมันเอาไปหมดนะครับมีมูลค่ามากมูลค่าน้อยมันก็เอาไป จักรยานเด็กมันก็เอาไปปั๊มน้ำก็ขโมยไปเศษเหล็กอลูมิเนียมก็ขโมยไปถังแก๊สก็ขโมยไปเนี่ยคิดดูเพราะฉะนั้นอยากฝากให้ตำรวจสภ.รัตนาธิเบศร์เนี่ยช่วยหน่อยได้ไหมมาตามจับคนร้ายหน่อยเพราะว่าแค่น้ำท่วมก็เครียดอยู่แล้วเนี่ยยังต้องมาคอยระวังโจรในซอยอีกครับ
ได้แจ้งไปแล้วครับที่
แจ้งไว้แล้วครับ สภ.รัตนทิเบศร
ตำรวจอะไรเขามาดูอะไรไหมครับ
มาเท่าที่เห็นยังไม่มีครับยังไม่มีลงพื้นที่
เขารับทราบแต่ไม่รู้เขาจะมาหรือยัง
ใช่ครับ
ไม่เห็นมานะครับ
อืมก็คือเราเอาง่ายคือเราให้เบาะแสให้อะไรไปหมดแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
หลักฐาน
3 เดือนกว่าแล้วก็ยังไม่มีความคืบหน้าเดี๋ยวฟังถึงสผอ.รัตนาธิเบศร์ก็เดินเรื่องหน่อยก็ได้ครับ ให้เรื่องดำเนินเร็วกว่านี้หน่อยให้เห็นความคืบหน้านิดนึง นะฮะ คือเขาจะได้อยู่กันสบายใจนะคนแก่ๆ
ชาวบ้านเขาก็คุยกันเล่นๆนะครับว่าระหว่างน้ำลดกับจับโจรเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นก่อนนะครับยังไงฝากสภ.รัตนาธิเบศร์เนี่ยช่วยดำเนินคดีหรือว่าอย่างน้อยส่งเจ้าหน้าที่มาสอดส่องดูแลเพื่อให้ชาวบ้านในซอยนี้เขา สบายใจหน่อยได้ไหมเพราะว่าอยู่แบบนี้เนี่ยทุกคนก็กังวลนะครับว่ากลัวเดี๋ยวของจะหายเพิ่มเติมครับ
อืม ครับ ครับ
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ